สวัสดียามบ่ายค่ะเพื่อนๆ อยู่ในห้องค่ะ เมื่อกี้ออกไปหมัก อะไรนะ หนังไก่ค่ะ ต้องหมักแล้วแช่ตู้เย็นไว้ชั่วโมงหนึ่ง ก็เลยออกไปหมักซะก่อน เดือนนี้ มะม่วงสุกเอ่ย ทุเรียนเอ่ย <laughs> น้ำตาลก็เลย 184 เกือบ 200 พอดี มีสายโฟนเข้า ได้ยินคุณหมอเรียกแม่แม่แม่ คงคุณแม่โทรมา <laughs> คุณหมอก็เลยหยุดบ่น <laughs> โชคดี คุณหมอใจดี เขาก็เป็นห่วงคนไข้นะคะ เดือนที่แล้วไม่ได้ไปนี่คะ เดือนที่แล้ว พยาบาลโทรมาว่าให้ไปรับยาเฉยๆ ไม่ได้ตรวจเลือด เดือนนี้เจาะปลายนิ้ว เดือนหน้านี่จะตรวจใหญ่เลยค่ะ ตรวจค่าไต ค่าอะไร มะม่วงเราก็เยอะด้วยสิ มะม่วงอกร่องงี้ มะม่วงแก้วงี้ แก้วหัวจุกด้วยนะ อร่อยอร่อยทั้งนั้น น้องเขยก็สอยเอามาให้ ลูกก็สอยให้ <laughs> ทีละถุง เป็นถุง แล้วก็ช่วงนี้ก็ทำอาหารก็จะเป็น ประเภท อาหารฝรั่งงี้ ไปส่งให้ลูก สงสารลูก ลูกไม่ได้ออกมา โดนกักตัวโควิด อีก 3 เดือนเขาก็ ปลดประจำแล้วค่ะ ครบ 1 ปีละ แล้วก็หลานก็อยู่ ก็ทำอาหารจำพวก ไม่ค่อยมีผักขมๆเท่าไหร่ ตัวเองกินนี่ จะต้องมีผักฮวน ผักเซียงดาอะไรเดี๋ยวนี้ เดือนนี้จะเริ่มแล้วค่ะ สัญญากับหมอละ หมอบน <laughs> แต่วัยนี้แล้วก็ น้ำตาลจะสวิงค่ะ เขาเรียกมันจะสวิง คือขึ้นลงลง เหยียบ 200 200 เป็นคนดีมาหน่อยสักเดือน 2 เดือน อ้าว เป็นคนดื้ออีกแล้ว เมื่อกี้ออกไปข้างนอกร้อนร้อนค่ะ อากาศร้อนมากข้างนอก <laughs> ผ้าม่านไม่มี ไม่ใช่ไม่มีอะไม่ได้เอาใส่ <laughs> เป็นคนทำอะไรชอบ บ้องบ้องแบบนี้ค่ะ เพี้ยนเพี้ยนแบบนี้ เป็นคนแก่ที่เพี้ยนเพี้ยน <laughs> พูดอะไรอีกดี <laughs> อ๋อเดี๋ยวเย็นนี้จะทำยำค่ะ ทำยำกินสองคนกับ ลูกน้องพิมพ์ จะยำวุ้นเส้นกับ ไข่ดาว หนังไก่ทอด เราไม่ชอบกิน แหนมกินซอส อะไรนะ ไส้กรอกอะไรพวกนี้ไม่ชอบค่ะ หยะแหยง <laughs> ไม่ชอบกิน ของบดของปรุงเท่าไหร่ ชอบปรุงด้วยมือตัวเอง <laughs> ใส่แต่เกลือ <laughs> เดี๋ยวจะสอนน้องพิมพ์ทำอาหารจานเดียว ทำพวก ข้าวผัดผัดซีอิ๊ว ราดหน้าแล้วก็ กระเพราอะไร เมื่อกี้ไปกิน เคยกินขาหมู เขาก็ไม่มีก๋วยเตี๋ยวก็ไม่มี มีแต่ตามสั่ง ก็กินกับลูกขาหมูเขาก็ มันค่ะ มันยังไงอะเวลาเผานี่ ถ้าเราจะทำให้ เข้าแข็งเข้าอยู่ตัวเขาเราก็ต้องเอา ไปเอา เผาเอาขนออกนะคะ แล้วก็เอาไปรวนซะหน่อยค่ะ สัก ครึ่งชั่วโมงสักชั่วโมงก็ได้ ให้น้ำมันมันออกค่ะรีดน้ำมันออกค่ะ เหมือนกับเราจะทำไก่ทำหมูนะคะ จะผัดจะแกงจะต้มอะไรเราก็ เอาไปรวนซะก่อน อย่างเราจะผัด น้องเขยก็ชมว่า ผัดหน่อไม้ใส่ปีกไก่ใส่หน่อไม้ดอง อร่อยไก่อร่อย ก็เราเอาไก่ คั่วเอาน้ำมันรวนเอาน้ำมันออกก่อน ไม่เอาออกก็ได้ค่ะแต่เราไม่ต้องใส่น้ำมันนะคะ ค่อยๆรวนรวนรวนน้ำมันออกแล้วเราก็เอาพริกเอาไปผัด ง่ายนิดเดียวค่ะ อย่าง ต้มแซ่บอะไรนะคะ ทำน้ำก๋วยเตี๋ยวอะไรนะคะ ต้มแซ่บเราก็ต้อง เอาเนื้อไปลวก เอากลิ่นคาว เอาไขมันอะไรออกสักสองสามน้ำค่ะ ถึงน้ำจะใส จะไม่ได้กลิ่นคาวสาบสัตว์เท่าไหร่ แล้วก็พวกซี่โครงหมูอะไรพวกนี้ก็เอาไปรวนซะก่อน แล้วค่อยเอามาต้ม มันก็จะไม่เละใช่ไหมคะ <laughs> คนแก่ขี้คุย สวัสดีค่ะ